จากวันวานที่พากเพียรสู่วัยเกษียณที่ภาคภูมิ ขอแสดงมุทิตาจิตแด่ผอ.สุพจน์อินแสง ผู้เกษียณอายุราชการปี 2566 นายสุพจน์อินแสง ผู้อำนวยการสำนักการศึกษาเทศบาลเมืองราชบุรี เกิดที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ประวัติการศึกษา ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง วิชาเอกพละศึกษา วิทยาลัยพละศึกษามหาสารคาม ประกาศนียบัตรบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต วิชาเอก การบริหารการศึกษา มหาบัณฑิตสวนดุสิต ประวัติรับราชการ ปี 2532 บรรจุรับราชการครั้งแรก ตำแหน่งครูระดับ 2 ณ โรงเรียนเทศบาลบ้านเขาเต่า อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ปี 2542 เปลี่ยนสายงานเป็นนักบริหารระดับ 5 กองการศึกษาเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ ปี 2555 ผู้อำนวยการกองการศึกษา นักบริหารการศึกษาระดับกลางหรือระดับ 8 กองการศึกษาเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ ปี 2562 ผู้อำนวยการสำนักการศึกษา นักบริหารการศึกษาระดับสูงหรือระดับ 9 สำนักการศึกษาเทศบาลนครสงขลา จังหวัดสงขลา ปี 2563 ผู้อำนวยการสำนักการศึกษา นักบริหารการศึกษาระดับสูงหรือระดับ 9 สำนักการศึกษาเทศบาลเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี ปี 2563 รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพาย ปฐมาภรณ์มงกุฎไทย ปม. ผลงานองค์กรที่ภาคภูมิใจ ปี 2557 ครั้งดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ได้รับรางวัลแผนพัฒนาการศึกษาดีเด่น อันดับ 1 ระดับประเทศ ปี 2560 รับรางวัล Sporting Award 2017 ปี 2560 เป็นประธานคณะกรรมการประสานงานวิชาการระดับภาคกลางตอนล่าง ปี 2562 ครั้งดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักการศึกษาเทศบาลนครสงขลา นักเรียนในสังกัดได้รับรางวัลกีฬาและวิชาการระดับประเทศมากที่สุดของภาคใต้ เป็นประธานรุ่น 3 อบรมหลักสูตรผู้อำนวยการท้องถิ่นระดับสูง ผู้เข้าร่วมการอบรมระดับประเทศ ปี 2563 ครั้งดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักการศึกษาเทศบาลเมืองราชบุรี โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองราชบุรี เริ่มสนับสนุนการจัดการศึกษาของโรงเรียนในสังกัดทั้ง 5 โรงเรียน ตามความถนัดของผู้เรียน และตามบริบทของแต่ละโรงเรียน พัฒนาผู้เรียนให้เต็มศักยภาพ เพื่อสู่ความเป็นเลิศตามอัจฉริยภาพของผู้เรียนทุกโรงเรียน จนโรงเรียนในสังกัดได้รับรางวัลสถานศึกษาพระราชทาน และนักเรียนพระราชทาน 165 ส่งเสริมสนับสนุนเปลี่ยนแปลงโรงเรียนเทศบาล 3 เทศบาลสงเคราะห์ เป็นโรงเรียนสาธิตเทศบาลเมืองราชบุรี และขยายชั้นเรียน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ปี 2566 ส่งเสริมสนับสนุนเปลี่ยนแปลง โรงเรียนเทศบาล 5 พหลโยธินรามินทรภักดี เป็นโรงเรียนสาธิต พหลโยธินรามินทรภักดี เทศบาลเมืองราชบุรี ปี 2566 รางวัลผู้นำการเปลี่ยนแปลงสถานศึกษา สู่การพัฒนาที่ทันสมัยและยั่งยืน
ครับ สวัสดีครับ ผมนายสมมติอินแสงผู้อำนวยการสำนักการศึกษาเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับ เนื่องในโอกาสที่จะเกษียณอายุราชการในปีงบประมาณ 2566 นี้ ก็ขออนุญาตเล่าความประทับใจขององค์กรก็คือเทศบาลเมืองราชบุรีมีดังนี้นะครับ ประเด็นที่หนึ่งนะครับที่ประทับใจก็คือประทับใจท่านศักดิ์ชัยพิสารผลนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีนะครับ ท่านเป็นคนหนุ่มที่ไฟแรงนะครับ แถมเป็นคนรูปหล่อหน้าตาดีแล้วก็ใจดีด้วยนะครับ ท่านเป็นคนที่มีผลงานเชิงประจักษ์มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลนะครับสังเกตจากการนำทีมงานข้าราชการ ไปศึกษาดูงานที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ โดยไม่ได้มีการเบิกจ่ายงบประมาณจากเทศบาลแม้แต่บาทเดียว ก็ถือเป็นผลงานชิ้นโบแดงของท่านที่สามารถทำได้นะครับ ประเด็นที่2นะครับท่านเป็นผู้ที่นำนโยบายนะครับในการพัฒนาโรงเรียนในสังกัดของเราปรับเปลี่ยนให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกให้ทันต่อความต้องการของพี่น้องประชาชน นั่นก็คือปรับเปลี่ยนโรงเรียนเทศบาล 3 เทศบาลสงเคราะห์นะครับเป็นโรงเรียนสาธิต เป็นสาธิตแห่งแรก แล้วก็มีการขยายชั้นเรียนจากม.ต้นจนสู่ม.ปลายนะครับเป็นความภาคภูมิใจและเป็นความต้องการของพี่น้องประชาชน ส่วนอีกโรงเรียนหนึ่งนะครับก็เป็นโรงเรียนเทศบาล 5 พหลโยธินรามินทบุรีนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนเป็นโรงเรียนสาธิตพหลโยธินรามินทบุรี หลังจากการปรับเปลี่ยนทั้งสองโรงก็จะมีผลงานเป็นเชิงประจักษ์มีผลงานมากมายนะครับแล้วก็ปรับปรุงโรงเรียนให้มีความเสมอเท่าเทียมกันนะครับตามบริบทของแต่ละโรงเรียน หลังจากนั้นสิ่งที่ผมประทับใจอีกส่วนหนึ่งก็คือพี่น้องข้าราชการนะครับเพื่อนร่วมงานนะครับให้ความไว้วางใจแล้วก็ให้ความร่วมมือในการทำงานด้วยดีเสมอมาไม่ว่าจะเป็นครูแล้วก็พนักงานเทศบาล แล้วก็โอกาสนี้นะครับก็ขอขอบคุณท่านศักดิ์ชัยพิสารผลนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีที่มีความเมตตาในการจัดงานวันนี้ ผมเองก็คงจะไม่ลืมในวันนี้นะครับคงจะปราวนาตัวเองนะครับเพื่อทำคุณประโยชน์ให้กับเทศบาลเมืองราชบุรีและชาวเมืองราชบุรีตลอดไปนะครับก็ขอขอบคุณ ไว้ในโอกาสนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ